สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมาทำตามสัญญานะครับ ก็คือเอาพระขุนแผนหลวงพ่อกวยได้มาลงกล้องให้เพื่อนได้ดูนะครับ ว่าวิธีการดูยังไงนะครับ ว่าเป็นบล็อกแบบไหนยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขุนแผนขี่โหงพรายหลวงพ่อกวยเป็น บล็อกเนื้อว่านนะครับ สังเกตดูว่าบล็อกเนื้อว่านนะครับ กับเนื้อดินเนี่ย เนื้อดินก็จะมีความบางกว่านะครับ บรรจุกุนะ แต่เนื้อว่านบล็อกเนื้อว่านเนี่ยที่ผมสัมผัสมานะครับบล็อกเนื้อว่านเนี่ยเขาจะมีขนาดที่หนากว่า เพื่อนๆดู จะมีขนาดที่หนากว่าบล็อกเนื้อดิน บรรจุกุทั่วไปนะครับ องค์นี้ผมเคยมีบล็อกเนื้อว่านนะ เป็นเป็นเนื้อว่านเป็นเนื้อผงว่านเลยนะครับ พิมพ์พิมพ์เดียวกันเนี่ยครับ ผมปล่อยให้เจ้าอาวาสแถวภาคแถบอีสานนะครับ ไป เมื่อหลายปีก่อนละ พูดถึงก็เสียดายเป็นองค์นั้นเป็นพุทธคุณที่แรงมากนะครับ แม้กระทั่งหลวงพ่อกวยนะท่านยังพกติดย่ามไว้เลยนะครับ เนี่ยครับ พิมพ์ทรงก็จะเหมือนกับบล็อก อ่าบล็อกเนื้อดินทั่วไปเลยนะครับเนี่ยดูเส้นซุ้มนะฮะ จะผ่านกาลเวลานะครับ มีคราบกุเลยชัดเจนนะฮะ เนี่ย ไอ จะเป็นขุนแผน นะนั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับ เนี่ย ไม่จะผ่านมากี่ปีนะครับ พิมพ์มาเนี่ย จะต้อง ยังมีเส้นสายให้ให้ให้เพื่อนได้เห็นเนี่ยเห็นไหม มีไม่เยอะนะครับขุนแผนหลวงพ่อกวยอย่าคิดเข้าใจผิดนะมีน้อยนะครับ อยู่กับใครที่นับคนได้เลยนะ ต่อให้จะเป็นบล็อกเนื้อดินธรรมดาก็ทั่วไปเลยฮะก็หายากนะฮะ เนี่ย เพื่อนดูความธรรมชาตินะฮะ เห็นไหม เนี่ย คราบกรุงคราบกรุ นะคราบใครผ่านการเวลามานานนะองค์นี้ผมแกะออกจากกรอบมานะ เนี่ย นี่ขนาดเจ้าของเขาเลี่ยมใส่กรอบมายัง มีเก่าขนาดนี้นะ เพื่อนดูตามซอกตามอะไรเนี่ยคือหลักการการพิจารณาพระแท้นะธรรมชาติต้องมาก่อน พิมพ์ทรงก็ต้องมาก่อน นะบล็อกพิมพ์ชัดเจนละเส้นสายลายซุ้มชัดเจน อ่าหน้าตาจะไม่ชัดบ้างเพราะว่าผ่านการเวลามานานนะ อาจจะไม่สวยเหมือนพระใหม่ หลวงพ่อกวยได้ทำการสร้างโห คือวิชาขุนแผนหลวงพ่อกวยเนี่ยผมจะบอกว่าเพื่อนๆว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยที่เห็นขายกันเนี่ยฮะมันมันมันผมมองว่ามันไม่ถึงยุคนะเราก็ไม่ได้ก้าวก่ายเขา แต่ ของแท้มันมันมีมันมีน้อยเขาอาจจะสร้าง แปดหมื่นสี่พัน ตามพระธรรมขันธ์ก็จริงแต่คุณอย่าลืมนะผ่านการเวลามากี่ปีอะ พระมันก็ต้องมีมีชำรุดบ้างเปิดกุออกมามันก็มีแตกมีอะไรบ้างนะ อ่า บางองค์มันก็ความเปราะบางไม่เหมือนกันนะเพื่อนดูความธรรมชาติเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเป็นบล็อกนิ้วว่านจะมีขนาดที่หนานะ องค์นี้ผมบอกผมดีใจนะผมได้มาผมคราวก่อนผมปล่อยเนื้อว่านไปผมเสียดายเสียดายนะ ก็คงคิดว่าไม่ได้เจอแล้วนะก็เลยลองขอหลวงพ่อดู ก็เห็นคนที่เขาเล่นหลวงพ่อกวยเนี่ยเขามาลงขายผมก็เลยติดต่อเขาไปนะครับ ถามว่าบางทีคนที่เขามีของแท้เนี่ยเขาไม่รู้ว่าของแท้นะเขาปล่อยหลุดๆก็มีนะ มีแต่เราต้องดูเป็นคือคนเราเนี่ยมันต้องมีของแท้ไว้ดูก่อน จะได้เปรียบนะ คือคนอื่นจะมองเก๊มองอะไรในเรื่องของพวกเขาเหอะแต่ถ้าเรามีของแท้เรามั่นใจเนี่ยโอ้โหมันจบครับทุกอย่างมันจบเนี่ยเมื่อดูธรรมชาติ อย่างนี้มันทำไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วพิมพ์ทรงถูกต้องเนี่ย เนี่ยนี่เป็นบล็อกเนื้อว่านองค์นี้ถ้าเป็นเนื้อว่านนะผมว่าหลายหมื่นอ่ะเผลอๆของไม่มีหมุนเวียนด้วย อยู่กับใครนับคนได้แล้วพุทธคุณนี่นะเพื่อนๆโอ้โหเมตตามหาเสน่ห์สุด เอาแบบเห็นผลนะผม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 ตั้งแต่ขุนแผนเนี่ยเกจิหลวงปู่ทิมอะไรพวกเนี้ยอาจจะเก่งคือราคาไปหลายๆแสนละแต่ขุนแผนหลวงพ่อกวยเนี่ยเพื่อนๆลองก็ต้องลองมาสัมผัสดูว่า พุทธคุณเขาดีจริงๆแม้กระทั่งเรื่องการขายเจรจาติดต่อหน้าที่จากการงานเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ต่อเพศตรงข้ามเนี่ย คือวิชาเขามนต์ขลังจริงๆนะอย่างโอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีเนี่ยโอ้โหเพราะมากเลยนะครับวิชาของหลวงพ่อกวยนะครับวันนี้ผมช่องเล่าขานพุทธคุณก็ขอกราบลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับใครมีข้อสงสัยก็ทักมาถามดูติดต่อที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หนึ่ง หก ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับสวัสดีครับ